ไม่มีตังค์มาปลูกข้าวเลย เล่นใครอ่ะ
เติม Robux สิ ร้าน Elite Shop บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass และแบบกลุ่ม rate 4ด้วยนะ ลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยจ้า
โอ้จริงดิ
ใช่แล้วใช่แล้ว ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
ต้องต่อยกระสอบทรายนานแค่ไหนเนี่ย กว่าเวลจะอัพทำไงดีทำไงดี เฮ้ย มี game pass คูณ2นี่หว่า เฮ้ย เติม Robux ดีกว่า ร้านนี้เลย Lolibug Shop เล4ถึง5ลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน map Dio Dio Bizarre Sleep นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับพี่ไม่ได้มาสอนเลเวลนั่นเองนะครับ แต่พี่จะมาบอกว่ามันมีโค้ดใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับ แล้วก็ Stand เข้ามาใหม่ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวพี่ก็จะพยายามทยอยลงคลิปให้ วันนี้ก็จะมาแจกโค้ดนะครับ ไม่รู้นะครับว่าทำออกไปแล้วเขาจะรีโค้ดอีกหรือเปล่า เหมือนทุกทีที่พี่เคยทำออกไป พี่ก็ภาวนาเขาจะไม่ทำอีกนะครับอ่ะอันนี้ก็คือ Stand ตัวใหม่นะครับที่สุ่มมาแล้วได้จาก Arrow ธรรมดา โอเค แล้ว Go Experience Requiem ตอนนี้ก็กลับมาทำได้เหมือนเดิมแล้วนั่นเองนะครับ ก็คืออย่างที่เคยทำในอดีตนะครับ ก็ทำได้แล้ว แล้วก็ Limit Break นะครับ ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ก็เวลกลับมาอัพได้ปกติแล้ว ถ้าใครติดที่ว่า เฮ้ยเวลอัพเวลไม่ขึ้นเวลไม่อัพก็ให้กด Fix EXP นะครับ ก็เวลได้แล้วนั่นเองอ่ะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับที่เขาแก้ไขนะแก้บั๊กแก้อะไรเดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดกันนะครับโค้ดก็ง่ายๆนะครับ ก็กดคำว่าโค้ดตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความนี้ลงไปถ้าใครไม่ทันก็กดหยุดเอาแล้วกันโอเค แล้วเราก็กดนะครับเดี๋ยวพูดก่อน คือตอนนี้เขามีระบบแบบที่ดีขึ้นก็คือแบบไม่ทับ Stand ตัวเดิมนะถ้ามีช่องนอนอยู่เขาจะเด้งไปช่องนอนให้นะครับ ทุกทีมันจะทับ Stand ตัวนั้นเลย เราต้องเปลี่ยน Stand ที่เป็นอยู่นอน แต่พี่จะทำให้ดูปึ๊บอ้าวแบบเฮ้ยอ้าว Stand ตัวเดิม แต่อย่าไปทำแบบว่าเขาเปิดให้4ช่อง เราจะเสือกจะทำเป็น5ช่องก็อย่าไปทำนะครับ Stand คุณอาจจะหายได้ นี่ครับเป็น Civil People ใช่ไหมมันน่าจะอ่านว่าอย่างนี้ป่ะแบบอะไรเนี่ยสักอย่างก็มันน่าจะเป็นแบบเหมือนฮาโลวีนอะเป็นแบบผี <laughs> ผีป่ะผีแบบเป็นผีเออดูอย่างเท่ดิแล้วคู่กับตัวยิ้มยิ้มหวานนะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเราหา arrow นิดนึงดูนะครับว่าถ้าเรา Requiem ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงจุ๊บนี่ก็นี่ครับ Requiem ไม่รู้อ่านถูกไหมถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ มาเราเริ่มรีวิวกันเลย ตอนนี้ก็ stat เดี๋ยวให้ดูก่อนเอา stat ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะต่อย เจ้า dummy ให้ดูนะครับก็คือคลิกซ้ายตูบว่า ดอกเดียว300ต่อมาครับ skill E ตึบตึบตึบโอ้ยมันมองไม่ค่อยเห็นอะ เดี๋ยวพี่ไปหาเมืองนี้ดีกว่าเราไปดูตีเจ้า The World ดีกว่า The World ที่เราคุ้นเคยกัน กระดูกเราก็กดเก็บนะครับ ก็คือทุกอย่างตอนนี้ในเกมเขาให้กดคลิกซ้ายหมดแล้วนะครับ อยากได้อะไรก็ไปกดคลิกซ้ายเอานะครับพวก arrow พวกอะไรเงี้ย ที่มัน drop อ่ะแบบนี้จะมืดๆนิดนึงนะครับ แล้วเขาก็มีโหมดกลางคืน กลางคืนเห็นแล้วมันมืดนะไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันเป็นของเกมนะ ไม่ต้องไปออกรีเกมนะอ่ะคลิกไอ E นะครับนี่ต่อยปึ๊บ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  ก็แรงอยู่ถือว่าไม่แรงมาก เหมือนกล้วยพี่เลี้ยนนะ skill มัน E แต่มันไม่ได้ต่อยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะต่อมาครับ skill R E นี่ค้างได้ยาวเลยนะ ตึบกระเด็นออกไปประมาณนี้ ต่อมาครับ skill T เป็นแบบโยนมีดแบบหลาย ๆ อันนะ มันมองไม่ค่อยเห็นหรอก ฟู่นี่เห็นไหม จิ้วจิ้วจิ้วแล้วรัวได้ด้วยเนี่ย เห็นปะ เนี่ยอย่างดีอ่ะ คือใครเจอนี่ตายได้เลยนะ เนี่ยมันแบบหลายฮิตอ่ะเออ แต่ก็อย่าจะกดหาไม่ได้นะ ช่วงนี้ทำอะไรก็ อย่าแบบเหิมเกริมเกินจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเขามีระบบเตะนะ เออ ตึกตึกตึกนี้ ต่อมาครับ ไม่มีละ F ไม่มีฮะ F ไม่มีนะตัวนี้ H ล่ะ เออ H เหมือนเป็นมือแวมไพร์มะดูดเลือด จึกจึกจึกน่าจะใช่นะครับ ที่มันเป็นแบบ skill ดูดเลือดของแวมไพร์ นี่ก็น่าจะเป็นแบบเหมือนซอมบี้ปะ ใช่ป่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมันกด H ได้เรื่อยๆด้วยอ่ะ เออแจ๋ววะอ๋อ มันไม่ได้เรื่อยๆ ก็คือแบบเหมือนกด H จน skill มันหมดแล้วมันก็ cooldown เสร็จพอดี Z อ้าว Z กระโดดไม่ได้ฮะ กระโดดไม่ได้ อ่ะ ตัวอื่นก็กดกดแล้วนั้นพี่กดให้หมดแล้วนะ G ครับท่าก็แม่งคือ The World นั่นเอง <laughs> ท่าคือท่า The World นั่นเอง เอา map สั่น map สั่น map สั่น เดี๋ยวเราเปิดเสียงให้ฟังนิดนึง โอ้โห เฮ้ย ชิบหายกระสิทธิ์ปะเนี่ย อ๋อ นี่คือเสียงตัวละครเขาเลยนะครับ โอเค พอ ขอไปเสียงนะครับ เดี๋ยวลิขสิทธิ์แดก อ่ะ ก็มีประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับ ใครที่อยากได้ไปสะสม เก็บไว้ก็แนะนำนะครับ ว่าเอาไปเก็บไว้ ก็ดีครับ เหมือนพวกจีเลนอะตอนนี้มันก็ไม่มีละ หาไม่ได้ ถ้าหาได้ก็หาจากกล่องไอ้ที่มันขึ้นข้างขวา ถ้าถามว่ามัน limited มากก็คือถ้าเราได้ฟรีก็เอาไปเลย อย่าไปสนใจนะครับ ก็เนี่ยอย่างเงี้ยโหดมากถ้าแบบฆ่าคนก็ฆ่าง่ายมาก เดี๋ยวพี่ก็จะ อัพคลิปลงให้เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะมีแค่ DODO นะครับ map อื่นก็อาจจะแบบแทรกเข้ามาถ้ามันเป็นการอัปเดตนะ แล้วก็รอดูแล้วกันนะครับ ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้เล่น Roblox นะ พี่ก็จะไปเล่นเจ้าRoyal Crown นะครับ พี่ก็ ยังเล่น Roblox อยู่ ถ้าเกมมันยังมีอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะแบบดูน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะครับสำหรับช่องพี่นะ ก็ถ้าใครชอบ Royal Crown นะครับ ก็สามารถเล่นกับพี่ได้นะครับ พี่จะ stream ช่วงมืดๆหน่อยนะครับ หรือว่าประมาณช่วง6โมง7โมงไม่แน่ในอนาคตอาจจะ stream แบบบ่ายๆ เพราะถ้าพี่ตื่นทันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ตื่นไม่ทันหรอก เพราะเล่นเกมนั้นหนักจนแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ก็อย่าลืมไปเติมโค้ดกันละบายจ้า